สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์จะวางเป็นหลักสิบบนนะคะ ชุดพิเศษ ลองมาดูสิคะว่าหลักสิบบนชุดพิเศษจะได้เลขอะไรนะคะ แล้วจะไปสัมพันธ์กับหลักสิบบนชุดมาตรฐานที่อาจารย์วางให้หรือเปล่านะคะ หากชนกันเราก็มั่นใจนะคะว่ามันจะมาในเลขนี้นะคะ เราก็จะชอบเป็นการส่วนตัวไปเลยนะคะ แต่ถ้ามันไม่ชนกันนะคะ เราก็ลองมาวิเคราะห์ดูว่ามันน่าจะเป็นเลขอะไรนะคะ เรามาดูเลยนะคะ หลักสิบบน เอ่อ เป็นชุด ชุดพิเศษนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเก็บ คำเตือนก่อนนะคะ เพราะว่าเราก่อนจะเรียนทุกครั้งเราจะต้อง ฟังคำเตือนก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะ มาดูสูตรหลักสิบบนนะคะ ในคลิปนี้นะอาจารย์จะวางให้ทั้งหมดสองสูตรนะคะนี่ เป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก จะเป็นหลักสิบบนนะคะ มีทั้งหมดสองสูตรในคลิปนี้นะคะ จะเป็นแบบสองหลักนะคะท่านผู้ชม ในตัวสูตรนะคะ จะใช้หลักพันคูณที่สองบวกสิบบน บวกสิบล่างคูณสองบวกแปดคงที่นะคะ มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวกหนึ่ง เอ่อในสูตรนี้นะคะ จะมีการบวกตัวเลขแปดนะคะ ทุกทุกงวดเลยนะคะอ่าเป็นแปดคงที่ อาจารย์ก็จะใส่สีในเลขแปดให้นะคะ ทุกงวดเลย ระยะทางการเดินนะคะเอ่อประมาณสิบเอ็ดงวดรวดเลยนะคะท่านผู้ชม และงวดที่เราจะใช้นี่เป็นงวดที่สิบสองเรามาตั้งใจเรียนกันนะคะ คนไหนตั้งใจคนนั้นก็จะรู้ข้อมูลมากกว่าคนอื่นนะคะ ใครจะบอกเลขอะไรเราก็จะไม่ชอบ เราก็จะมั่นใจในเลขที่เราเรียนมาได้นะคะ มาดูตั้งแต่เลขที่ออกแปดศูนย์ห้านะคะ อย่าลืมนะคะ หลักสิบ หลักสิบบนงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ฟันไปให้ที่เลขหนึ่งตัวเดียวเลยนะคะท่านผู้ชม มันเข้านะคะ เราลองมาติดตาม หลักสิบบนของอาจารย์ในงวดนี้นะคะ ว่าอาจารย์จะฟันให้เลขอะไรนะคะ มาดูแปดศูนย์ห้านะคะแปดศูนย์ห้าอ่ะงวดนี้เลยนะ สูตรแบบนี้นะคะจะทำแค่ย้อนไปหนึ่งงวดแล้วก็หางวดปัจจุบันนะคะเอ่ออย่าไม่ใช่แบบย้อนงวดนะคะถ้าแบบย้อนงวดนะคะจะเป็นสูตรเด่นบนแบบสี่หลักย้อนงวดนะคะเดินค่อนข้างดีเลยนะคะสามารถเอาไปคัดเลือกเอาไปเป็นเลขตัววิ่งได้เลยนะคะท่านผู้ชมอ่ามาดูตรงนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะดูฝั่งซ้ายมือให้นะคะ จะได้ไม่ต้องยกมาบังตัวสูตรนะ มันอยู่ซ้ายมือของอาจารย์นี่แหละ เราเริ่มมาดูตั้งแต่หาหลักพัน พันคือเลขหนึ่งนะคะหนึ่ง คูณกับสอง สองหนึ่งเป็นสองตัวแรกเลยนะสิบบนเลขแปดนะคะแล้วก็สิบล่างเลขหก หกคูณสองเป็นสิบสองบวกกับแปดคงที่สองกับแปดเป็นสิบ สองกับแปดก็เป็นสิบนะอ่าเป็นตัวเลขศูนย์เลยนะคะตัวแรกเอาเฉพาะหลักหน่วยนะคะมาตั้งศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งออกแปดศูนย์ห้านะคะ เป็นงวดแรกเลยอาจารย์ก็จะใส่สีที่เลขศูนย์ ที่เข้ามาในหลักสิบบนที่เราต้องการนะคะ ต่อมาดูงวดที่สองตรงแปดศูนย์ห้า หลักพันคือเลขห้า ห้าคูณกับสองนะคะเป็นสิบ สิบบนเลขศูนย์นะสิบล่างเลขศูนย์ อ่าศูนย์คูณกับสองก็ได้ศูนย์แล้วบวกกับแปดคงที่อันนี้ศูนย์สามตัวแล้วก็แปดก็ได้เลขแปดเลยนะคะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าออกศูนย์เก้าสามอ่าเป็นงวดที่สอง ต่อมานะคะงวดที่สาม อ่าศูนย์เก้าสามนะคะหลักพัน เลขห้า ห้าสองสิบนะคะห้าสองสิบได้ศูนย์ สิบบนเลขเก้า เลขเก้ายกมาเลย แล้วก็สิบล่างเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง แล้วก็บวกกับแปดนะซึ่งเป็นแปดคงที่ อ่าสองกับแปดเป็นสิบเป็นสิบเก้าได้เลขเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะออกหนึ่งเก้าหก เราจะได้เลขเก้านะคะอยู่ที่หลักสิบ สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะอันนี้อันนี้น่าลุ้นนะคะท่านผู้ชมเราดูงวดที่สี่เลยนะคะ ตรงหนึ่งเก้าหก หลักพันนะคะเลขเจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่สิบบนเลขเก้านะคะ เก้าตัวนี้แหละแล้วก็สิบล่างเลขห้า ห้าสองเป็นสิบแล้วก็บวกกับแปดคงที่สี่กับเก้าเป็นสิบสาม สามกับแปดก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองออกห้าหนึ่งเก้าจะเข้าที่เลขหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็ใส่หลักสิบที่เลขหนึ่งแล้วก็ตัวเด่นหลักปักหลักสิบก็คือเลขหนึ่งนะคะ ต่อมาดูงวดที่ห้าเลยนะคะ งวดที่ห้ามาดูหลักพันนะพันเลขสองนะคะ สอง สองเป็นสี่ สิบบนเลขหนึ่ง แล้วก็สิบล่างเลขสี่ สองเป็นแปดบวกกับแปดคงที่แปดกับแปดเป็นสิบหกนะ แปดสองเป็นสิบหก หกกับสี่เป็นสิบนะหมดเลยเลยเลขหนึ่งตัวนี้ยกมานะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองออกสี่หนึ่งหนึ่ง อ่ามาตอนนี้ก็ถึงงวดที่ห้าแล้วนะคะเราก็จะขยับมาเป็นงวดที่หก ตรงสี่หนึ่งหนึ่งมาดูหลักพันเลขเจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่อีกแล้วนะคะสิบบนก็เลขหนึ่งนะในเลขตัวเดียวกัน หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดใช่ไหมแล้วก็สิบล่างเลขเก้าสองเป็นสิบแปดแล้วบวกกับแปดคงที่แปดกับแปดเป็นสิบหกนะหกกับสี่เป็นสิบแล้วบวกกับหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะออกสี่หนึ่ง เจ็ดนะ สาธุขอให้เดินต่ออีกหนึ่งงวดเนาะ ต่อมานะคะ เลขเจ็ดงวดที่เจ็ดนะ งวดที่เจ็ด หลักพันเลขศูนย์เลยนะยกมาตั้งเลยเลขศูนย์สิบบนเลขหนึ่ง สิบล่างเลขแปดสองเป็นสิบหกแล้วบวกกับแปดคงที่ หกกับแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหกแล้วออกมาหกห้าสองตัวนี้ก็มาด้วยนะแต่เราจะเอาที่หลักสิบนะเลขหกเอ้ยเลขห้านะเลขห้านะมาได้ถึงสองตัวเลยนะคะถ้าเราชอบหลักร้อยเลขอื่นหลักหน่วยเลขอื่นที่มันมาชนก็สามารถจับได้นะคะว่าตัวอย่างนะคะตัวนี้งวดที่เจ็ดนี้มาสองดาวเลยนะคะ ต่อมางวดที่แปด ออกมาที่หกห้าสอง หลักพันเลขเจ็ดนะคะเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ สิบบนเลขห้า สิบล่างเลขห้าคูณสองเป็นสิบอันนี้เป็นสี่ห้าเป็นเก้า เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดออกแปดเจ็ดสามนี่อันนี้ก็เข้าสองตัวเลยค่ะทั้งแปดทั้งเจ็ดเลยสองตัวนี้นะแต่เราเอาหลักสิบก็ได้เลขเจ็ดนะได้สองดาวนะคะ อืมถูกต้องเนาะ ต่อมานะคะงวดที่เก้า มาดูหลักพันเลขห้านะคะห้าสองเป็นสิบ แล้วก็เจ็ด เจ็ดคือหลักสิบบนสิบล่างเลขเจ็ดนะตรงนี้ออกที่เจ็ดสามเอาเจ็ดมาคูณกับสองเป็นสิบสี่ สี่บวกกับแปดนะเป็นสิบสอง สองกับเจ็ดเป็นเก้านะคะได้เลขเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ออกเก้าศูนย์เจ็ดอันนี้ก็มาที่เลขเก้าด้วยแถวข้างหน้านี้เดินมาดีนะคะท่านผู้ชม ก็มี เลขศูนย์นะอยู่ที่หลักสิบ อาจารย์จะใส่สีเลขศูนย์แล้วก็เลขศูนย์ ฝั่งทางที่ตัวได้นี่นะคะ ต่อมาเป็นงวดที่ออก เก้าศูนย์หกเนาะเราเปิดมาที่หน้าเก้าศูนย์เจ็ดก่อน เก้าศูนย์เจ็ดเราเอาหลักพันเลขเจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบบนเลขศูนย์แล้วก็สิบล่างเก้าสองเป็นสิบแปดบวกแปดคงที่แปดกับแปดเป็นสิบหก หกบวกสี่เป็นสิบนะได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งออกเก้าศูนย์หกนี่ค่ะ ถ้าสูตรแบบนี้นะคะถ้ามันไม่ชนกันมันก็คิดหนักนะเพราะว่ามันเป็นเลขแค่สองหลักมันมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดนะคะเราต้องยึดมาตรฐานไว้เป็นหลักนะคะนะคะงวดที่แล้วนะคะสูตรนี้ไปชนกับมาตรฐานนะคะแบบหกหลักประมาณห้าหกสูตรที่อาจารย์วางให้มันมันชนกันนะคะท่านผู้ชม ตามนี้นะคะมาดูในงวดที่อ่ะ สิบเอ็ด เลยเนาะ อาจารย์เปิดมาที่หน้า เก้าศูนย์หก แล้วเรามาดูหลักพันเลขสี่นะคะ สี่คูณสองเป็นแปด สิบบนเลขศูนย์ สิบล่างเลขเจ็ด สองเป็นสิบสี่ บวกกับแปดคงที่ แปดกับแปดเป็นสิบหก หกบวกสี่เป็นสิบนะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะ ออกศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยมาสองตัวเลยนะ ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเลยนะ แล้วก็ออกมาเป็นตามแนวสูตรนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งพารวยอะไรแบบนี้ก็เข้าด้วยเนาะ โอ้สำหรับงวดนี้อาจารย์ ดูดูแนวแล้ว เออจะเข้าหรือเปล่ายังไม่ทราบนะ เพราะว่าเราต้องดูตัวสูตรอื่นๆด้วยนะคะ โอกาสน่าจะถ้าเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง พารวย งวดนี้ก็ อาจจะอาจจะไม่เข้านะท่านผู้ชมนะ อาจารย์คิดว่าน่าจะไม่เข้านะงวดเนี้ย อ่ะอาจารย์ใส่เลขหนึ่งที่เป็นหลักสิบก่อนละกันเนาะ อ่ะเรามาดูงวดที่เราจะใช้เลยนะคะท่านผู้ชม เอ่อประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย เอ่อหกสิบหก เนาะวันงวดที่ สิบสอง อ่าออกมาที่เอศูนย์หนึ่งเก้าเรามาดูหลักพัน นะคะอ่าดูด้วยกันก่อนหลักพันก็คือเลขสามนะคะ สามตัวนี้ก่อนเลย สามคูณสองเป็นหก สิบบนเลขหนึ่งนะคะตัวนี้เอายกมาตั้งเลยนะคะแล้วก็สิบล่างออกมาที่หกห้าใช่ไหมเอาหกคูณสอง หกสองเป็นสิบสองแล้วก็บวกกับแปดซึ่งเป็นแปดคงที่นะคะ ตามนี้เนาะ เราก็ทำการบวกกัน สองกับแปดนี่เป็นสิบหมดไปแล้วนะคะเหลือหนึ่งกับหกเป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะ เราก็ได้เจ็ดกับแปดนะที่จะอยู่ในหลักสิบจะมาหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมอ่าดูสูตรนี้นะคะเป็นสิบ สิบเอ็ดงวดเนาะ สิบ สิบเอ็ดงวดแล้วอาจารย์เอาอีกหนึ่งสูตรนะสิบเอ็ดงวดเท่ากันเลยนะคะ ถ้ามันมีตัวชนมันก็น่าเชื่อถือแต่ถ้าสูตรนี้เป็นเลขหนึ่งอีกสูตรหนึ่งเป็นเลขหนึ่งแล้วก็หลักสิบบนชุดมาตรฐานเป็นอีกเลขหนึ่งโหเรื่องใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชมอ่าเราก็ต้องไปยึดที่มาตรฐานเป็นหลักนะคะอ่าตามนี้เนาะสิบสองงวดแล้วนะคะ สิบสองงวดแล้วต่อไปนะคะอาจารย์จะไปหน้าไอ้สูตรที่ที่สองเลยเนาะ เมื่อสักครู่นี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหลักสิบบนอาจารย์จะให้เป็นเป็นสูตรที่สองแล้วกันนะ แล้วอ่ะ พูดสูตรที่สองเขียนเลขหนึ่งเฉยเลยนะคะท่านผู้ชม ลบซะหน่อย อ่ะอย่างนี้นะสูตรสองเนาะ เรามาเช็ค ตัวสูตรนะคะในสูตรนี้เราจะใช้หมื่นบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสิบครั้งที่สองคูณที่สามนะแล้วร้อยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สี่ตอนนี้บวกเจ็ดนะเป็นเจ็ดคงที่นะคะมีค่าเท่ากับ x แล้วบวกสามเมื่อสักครู่เราบวกหนึ่งแล้วก็สูตรค่อนข้างสั้นนะอันนี้สูตรยาวนะคะแล้วก็บวกสามนะเรามาดูนะคะ ตรงเลขเจ็ดเนาะเป็นเจ็ดคงที่นะคะอาจารย์จะขออนุญาตใส่เจ็ดให้หมดทุกงวดเลย แสดงว่าอาจารย์จะไม่ลืมในการบวกเจ็ดคงที่นะคะ เรามาเริ่มทำการถอดสูตรนะคะ สูตรก็ค่อนข้างยาวหน่อยเนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราตั้งใจเรียนแล้วก็ทำครั้งเดียวจบแล้วพอชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะไม่ต้องไปนั่งทำเองนะเดี๋ยวหาตรงนี้มาไม่ไม่ตรงกับอาจารย์นะบางทีนะ บางที่ก็ทำไม่เหมือนกันนะคะแล้วเวลาตัวเลขบวกออกมาก็ได้ไม่เหมือนกันเนาะมาทำด้วยกันเลยดีกว่าอันนี้มาดูที่หมื่นนะคะหมื่นคือสอง หน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสอง สิบครั้งที่สองเลขสามคูณสามเป็นเก้าร้อยครั้งที่สามเลขหนึ่งนะคะแล้วก็ร้อยครั้งที่สี่เลขเก้าบวกกับเจ็ดคงที่สองก็สองเป็นสี่ข้ามมานี่เลยนะคะสี่กับ สี่กับเก้าก็เป็นสิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบอ่ะหมดเลยนะคะศูนย์บวกสามได้สามออกแปดศูนย์ห้าเนี่ยงวดแรกนะคะ สูตรที่สองนี้ได้ศูนย์กับสามออกแปดศูนย์ห้าก็แสดงว่าเข้าแล้วเรามาดูนะคะสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งนะศูนย์กับหนึ่งชนกันที่เลขศูนย์นะคะเราต้องการแค่ตัวเดียวเนาะหลักสิบมันจะมีตัวเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมก็ได้มาที่เลขศูนย์อ่ะเลขศูนย์ตัวนี้ก็ถูกไปนะคะงวดแรกต่อมา ดูงวดที่สองเลยเนาะ งวดที่สองตรงแปดศูนย์ห้ามาดูหลักหมื่นคือ เลขเจ็ด หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ สิบครั้งที่สองเลขแปด สามแปดเป็นยี่สิบสี่ร้อยครั้งที่สามเลขสี่และร้อยครั้งที่สี่ก็เลขสี่บวกเจ็ดคงที่สี่สามเป็นสิบสอง สองบวกกับเจ็ดเป็นเก้าฮะเก้าบวกกับ เจ็ดนะคะเป็นสิบหก หกบวกสามเป็นเก้าออกศูนย์เก้าสามนะคะเป็นงวดที่สองได้เลขเก้านะคะ ได้เลขเก้าเรามาดูแปดกับเก้ากับหกกับเก้านะคะก็ชนกันที่เลขเก้าโอเค เราจะได้หลักสิบนะคะในงวดที่สองที่เลขเก้านะ ต่อมางวดที่สามตรงเก้าศูนย์เก้าสามนะหลักหมื่นเลขสี่นะคะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสอง สิบครั้งที่สองเลขหนึ่งคูณกับสามได้สามร้อยครั้งที่สามเลขแปดร้อยครั้งที่สี่เลขห้าบวกกับเจ็ดคงที่สี่กับสองเป็นหกเป็นเก้านะคะเก้ากับแปดก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่ สี่กับห้าก็เป็นเก้าเลยนะคะสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองออกหนึ่งเก้าหกนะคะก็ได้หลักสิบที่เลขเก้า สูตรที่หนึ่งนะคะเก้ากับศูนย์เพราะฉะนั้นชนกันที่เลขเก้านะคะเก้าศูนย์กับเก้าสองก็ที่เลขเก้านะ สองสูตรนี้มีตัวชนนะคะแล้วก็เข้านะต่อมานะคะ งวดที่สี่ หลักหมื่น เลขห้าหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด สิบครั้งที่สองเลขสองคูณสามเป็นหกร้อยครั้งที่สามเลขสองร้อยครั้งที่สี่เลขสี่และบวกเจ็ดคงที่ห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกหกเป็นแปดบวกสองเป็นสิบอ่ะหมดไปแล้วสี่กับเจ็ดเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสามเป็นสี่ออกห้าหนึ่งเก้านะคะหลักสิบก็คือเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเอาหนึ่งกับ สี่กับหนึ่งกับสองชนกันนะคะก็จะได้ที่เลขหนึ่งนะ ดังนั้นนะคะสอง สองสูตรนี้นะคะชนตัวเดียวนะคะมีตัวชนต่อมานะคะเป็นงวดที่ห้า งวดที่ห้าออกไปที่ห้าหนึ่งเก้ามาดูหลักหมื่นนะคะเลขหนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสาม สิบครั้งที่สองเลขแปด สามแปดเป็นยี่สิบสี่ร้อยครั้งที่สามเลขแปดและร้อยครั้งที่สี่เลขห้าบวกเจ็ดคงที่ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่กับสี่เป็นแปด แปด สอง สิบหก หกกับห้าเป็นสิบเอ็ดแล้วหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดออกสี่หนึ่งหนึ่งนะคะเราก็จะได้หลักสิบที่เลขหนึ่งนะแล้วสูตรที่หนึ่งนะคะได้หนึ่งกับสองชนกันที่เลขหนึ่งเลยนะคะอ่าเป็นงวดที่ห้านะคะ ต่อมาเรามาดูงวดที่หก ตรงที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งมาดูหลักหมื่นเลขเก้าหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง สิบครั้งที่สองเลขแปด แปด สามเป็นยี่สิบสี่นะคะแล้วก็ร้อยครั้งที่สามเลขหนึ่งแล้วร้อยครั้งที่สี่เลขหกบวกเจ็ดคงที่ เก้ากับหนึ่งเป็นสิบนะเป็นสิบสี่ สี่กับหกตัวนี้เป็นสิบหมดไปนะคะเหลือหนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดออกสี่หนึ่งเจ็ดนะเข้าเลขหนึ่งตัวนี้นะคะแล้วก็แปดกับหนึ่งกับหนึ่งกับสอง สองตัวนี้สองสูตรนี้นะคะชนกันที่เลขหนึ่งก็ อ่าได้เลขหนึ่งไปนะคะต่อมาฮะงวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดนะคะออกมาที่สี่หนึ่งเจ็ด หลักหมื่นคือเลขเก้านะคะหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสี่ สิบครั้งที่สอง เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด ร้อยครั้งที่สามเลขห้าแล้วร้อยครั้งที่สี่เลขสามบวกกับเจ็ดคงที่ อ่าเก้ากับ สี่ก็เป็นสิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบหมดไปนะคะแล้วอันสามกับเจ็ดนี่ก็บวกสิบหมดไปเหลือเลขห้าตัวนี้ตัวเดียวยกมาเลยห้าบวกสามเป็นแปดออกหกห้าสองอ่ะ เราก็จะได้เลขห้านะคะอยู่ตรงนี้เลย แล้วอันนี้ก็ได้ห้ากับหกนะเมื่อสักครู่ที่เราเรียนกันก็ชนกันที่เลขห้านะคะปรากฏว่าอ่า มีตัวชนนะคะ ผ่านเนาะต่อมาเรามาดู งวดที่แปดเลยนะคะ งวดที่แปด ตรงที่ออก หกห้าสองมาดูหลักหมื่นนะคะเลขหนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ดแล้วก็สิบครั้งที่สอง หนึ่งคูณสามได้สามร้อยครั้งที่สามเจ็ดแล้วก็ร้อยครั้งที่สี่เก้าบวกกับเจ็ดคงที่เจ็ดกับสามเป็นสิบนะเป็นสิบ สิบเอ็ดนะหนึ่งกับแปดเจ็ดเป็นแปด แปดกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดสองตัวเป็นสิบสี่ได้สี่บวกสามเป็นเจ็ดออกแปดเจ็ดสาม อ่าแปดเจ็ดสามก็มีหลักสิบที่เลขเจ็ดนะ แล้วอันนี้เจ็ดกับแปดกับสี่กับเจ็ดชนกันที่เลขเจ็ดนะก็แสดงว่าตัวชนนะคะ สองสูตรนี้มีตัวชนก็น่าเชื่อถือนะ หลักสิบเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะต่อมามันงวดที่เก้า อาจารย์เปิดมาที่หน้าออกแปดเจ็ดสามมาดูหลักหมื่นเลขสองหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ สิบครั้งที่สองเลขศูนย์คูณกับสามก็ได้ศูนย์แล้วร้อยครั้งที่สามเลขสามร้อยครั้งที่สี่เลขห้าบวกเจ็ดคงที่ สองกับสามเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบก็เป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ออกเก้าศูนย์เจ็ดนี่มาที่ศูนย์ มาหลักหลักหน่วยก็มาด้วยนะสองสูตรนี้บางทีมาสองตัวหลายงวดแล้วนะคะต่อมาเนาะเรามาดูตัวชนเก้ากับศูนย์ใช่ไหมมันก็จะชนกันที่เลขศูนย์ ก็ ผ่านไปนะต่อมานะคะงวดที่สิบ งวดที่สิบ มาดูหลักหมื่นก่อนเนาะ หลักหมื่นเลขแปดเลย หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขหนึ่งสิบครั้งที่สองเลขหนึ่งหนึ่งคูณสามได้สามแล้วก็ร้อยครั้งที่สามเลขหกร้อยครั้งที่สี่เลขสองบวกเจ็ดคงที่ แปดหนึ่งเป็นเก้าบวกกับสองก็เป็นบวกกับสามเป็นสิบสองสองบวกกับหกเป็นแปดบวกกับสองเป็นสิบอ่ะหมดไปแล้วนะเหลือเลขเจ็ดที่เป็นคงที่นี่ยกมาตั้งเลยเจ็ดบวกสามเป็นสิบออกเก้าศูนย์หกอ่ะ ก็เอาเลขศูนย์ไปแล้วกันเนาะหลักสิบนะคะแล้วเมื่อสักครู่นี้ศูนย์กับหนึ่งนะสูตรที่สูตรที่หนึ่งชนกันที่เลขศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งอย่างนี้อ่ะเห็นไหม ได้ไปเลขศูนย์ต่อมานะคะ งวดที่สิบเอ็ดแล้ว งวดที่สิบเอ็ดเรามาดูตรงอ่า เก้าศูนย์หกมาดูหลักหมื่นตัวแรกเลยเลขแปด แล้วก็หน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขศูนย์ สิบครั้งที่สองเลขเจ็ด เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะเอามาคูณกับสามแล้วร้อยครั้งที่สามเลขเจ็ดร้อยครั้งที่สี่เลขห้าแล้วบวกกับเจ็ดคงที่แปดศูนย์หนึ่งนี้เก้า เก้ากับเจ็ดเป็นสิบหก หกกับห้าเป็นสิบเอ็ดแล้วหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดออกศูนย์หนึ่งเก้านะ ศูนย์หนึ่งเก้าสูตรที่สองนี้มีเลขหนึ่งนะคะที่อยู่หลักสิบ อ่าสูตรที่สูตรแรกที่เราเรียนไปก็ศูนย์กับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งชนที่หนึ่งนะนะคะ ชนกับมาตรฐานที่เราทำได้ของงวดที่แล้วเลขหนึ่งด้วยก็ผ่านฉลุยไปเลยนะคะ เราลองมาดูงวดนี้เนาะงวดที่สิบสองแล้วนะคะของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะมาดูหลักหมื่นนะคะกับหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะหมื่นเลขแปดนะคะหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ อ่ะหมื่น หมื่นนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ ชี้ผิดนะคะหมื่นเลขสี่นะคะและหน่วยครั้งที่สองเลขศูนย์นะ อ่ะเอาเอาสองตัวนี้ก่อนหมื่น เลขสี่นะหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขศูนย์แล้วก็สิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองเลขแปดนะคะแล้วก็ คู่นี้เลยค่ะสองกับหนึ่ง แปดสองหนึ่งนะแต่แปดต้องเอาคูณก่อนนะคะ แปดเราเอาคูณกับสามก่อนแปดสามเป็นยี่สิบสี่แล้วเลขร้อยครั้งที่สามเลขสองแล้วก็ร้อยครั้งที่สี่เลขหนึ่งนะคะแล้วบวกกับเจ็ดคงที่นะคะอ่าถูกต้องนะ หมื่นสี่หน่วยครั้งที่หนึ่งศูนย์สิบครั้งที่สองแปดสามยี่สิบสี่ แล้วก็ร้อยครั้งที่สามเลขสองแล้วก็ร้อยสี่เลขหนึ่ง สี่กับสี่เป็นแปดแล้วเป็นสิบนะคะเป็นสิบ สิบเอ็ดบวกกับเจ็ดก็เป็นสิบแปดได้แปดนะคะได้ล็อกเดียวกันกับอันแล้วอันที่แล้วนะคะแปดกับหนึ่งไปแล้วนะคะเลขหนึ่งนะถ้าเป็นอาจารย์ก็จะเดาอันนี้มันยังมาเลขเดียวกันได้เนาะเก้าศูนย์หกกับเก้าศูนย์เจ็ดนะแต่เวลาเอาตัวชนเป็นหลักนะคะ อันนี้ได้แปดกับหนึ่งนะ ใช่ไหมคะแล้วสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับแปดใช่ไหมคะแล้วมันก็จะชนกันที่เลขแปดทุกครั้งที่ผ่านมาทั้งหมดสิบเอ็ดงวดนะคะตัวที่เป็นตัวชนมันจะเข้าสำหรับงวดนี้นะตัวชนคือเลขแปดตัวนี้เลยนะคะอาจารย์ใส่ดอกจันไว้นี่ดูซิว่าจะมาหรือเปล่าใส่สีให้ด้วยเนาะจะได้เห็นชัดเจนขึ้น โอเคนะเห็นกันหรือเปล่าคะตรงนี้เนาะแล้วเราก็จะรอผลว่าไอ้หลักสิบนะ งวดของวันที่สิบหกพฤษภานี้จะมาหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมอ่าได้เลขแปดตัวเดียวเลยเนาะเรา ก็จะชอบที่เลขแปดนะคะท่านผู้ชมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Me De Channel ค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะใครกดติดตามนั้นถือว่ามีน้ำใจให้อาจารย์นะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านผู้นั้นได้ได้รับโชคนะคะเอ่อมากน้อยตาม แก่ที่ท่านลงทุนไปนะคะท่านผู้ชมอันนี้เรามาดูสรุปนะคะ สรุปโดยคร่าวๆนะคะอันนี้อาจารย์เพิ่งให้ไปชุดมาตรฐานก็คือห้าหกสูตรและอันนี้อีกสองสูตรนะคะจะสิบบนนะคะจะสรุปที่เลขแปดเลยนะคะ ที่เลขแปดเดี๋ยวเราไปเรียนสูตรต่างๆก่อนนะคะมีเวลาอาจารย์จะย้อนไปสอนหลักสิบบนนะคะมีแบบสามหลักนะคะแล้วก็มีแบบสี่หลักนะคะเดินค่อนข้างดีนะระยะเกือบเกือบจะยี่สิบงวดเลยนะคะท่านผู้ชมแต่มันจะเป็นสามหลักอันนี้คือสองหลักนะนี่คือสองหลักจะมีสามหลักแล้วก็สี่หลักนะคะสรุปแล้วชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชม ชุดมาตรฐานนะ เอ่อจะเป็นเด่นที่แปดใช่ไหมคะเด่นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บนะเด่นนะตัวเด่นเลยแปด นะเดี๋ยวมีเวลาค่อยค่อยสอนนะถ้าไม่ถ้าไม่มีเวลาก็จะไม่สอนให้เนาะเอ่อเดี๋ยวเราจะมีสูตรสำคัญสำคัญอีกหลายสูตรที่เรายังไม่ได้เรียนกันนะคะแปดตัวนี้นะ จากหลากหลายสูตรแล้วมาตรฐานนะเด่นสุดเลขแปดรองเลขหกเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเออเราก็ขอเลือกเป็นเลขแปดไปเลยเนาะ เอาตัวเดียวไปเลยนะคะท่านผู้ชมอ่าได้ก็ได้นะไม่ได้ก็หาใหม่นะคะอ่าแล้วแต่เลยนะอาจารย์ทำให้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นชนกันที่เลขแปดเนาะสำรองก็เลขหกนะ ก็สำรองต่อไปเนาะอ่าดูที่ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วจบจากคลิปนี้นะคะอาจารย์จะวางเป็นแต้มรวมสามตัวบนสูตรเก่านะคะที่มันเข้ามาที่เลขศูนย์อาจารย์ฟันไปให้แบบเป็นเขาเรียกอะไรคะแต้มเก้าแต้มสิบนะคะแต้มศูนย์แล้วก็จัดสามตัวให้ด้วยนะคะใครอยากชมกดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้อาจารย์นะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกนะคะว่าอยากชมถ้าไม่อยากชมอาจารย์ก็จะยังไม่วางให้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะจะเป็นสูตรปักหลักสิบเดี๋ยวอาจารย์ลดให้นะมีทั้งหมดสองสูตรนะ ตามนี้เลยเนาะเอาคร่าวๆนะคะท่านผู้ชม อ่าเอาตัวเลขไปเอาแค่เฉพาะสองสูตรตรงนี้ก็ได้หน่อยหนึ่งเนาะ เอาสรุปมาตรงที่สรุปให้เนี่ยนะ อ่าสรุปนะคะเนี่ยที่เลขแปดเนี่ยนะคะสองสูตรนะตามนี้เลยนะคะอาลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ